ผู้ประกอบการ SME หรือว่าธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับข่าวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับเดี๋ยวลองติดตามกันโดยทางธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเขาผนึกกับทาง partner เนี่ยนะครับเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ คุณอรรัตน์ชุติมิตรนะครับรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ Retail and Business Banking นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์ เปิดเผยว่าธนาคารได้ร่วมกับ empeo นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มบริหารจัดการงานบุคคลหรือว่า HR มีฟีเจอร์ทันสมัยนะครับช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานหลังบ้านให้กับผู้ประกอบการขนาดเล็กโดยลดขั้นตอนที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลและระบบจัดการเงินเดือนให้สะดวกง่ายแล้วก็ประหยัดทั้งต้นทุนและเวลานะครับ ก็จัดทำแคมเปญครับเพียงจ่ายเงินเดือนผ่านบัญชี SCB นะครับโปรแกรม HR ฟรีจะตามมาเมื่อสมัครใช้บริการบัญชีเงินเดือนกับธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB Payroll นะครับสำหรับผู้ประกอบการที่มีพนักงานไม่เกิน 20 คนนะครับก็จะได้รับ HR Platform ฟรีตลอดชีพเลยนะครับส่วนบริษัทที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับมีพนักงานตั้งแต่ 21 คนขึ้นไปก็จะได้รับบริการ HR Platform ของ empeo เนี่ยในราคาพิเศษนะครับนอกจากนี้ก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆอย่างเช่นดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเงินกู้เพื่อธุรกิจฟรีค่าธรรมเนียมบัตรเดบิตนะครับฟรีประกันอุบัติเหตุ สิทธิพิเศษมอบให้ในเดือนเกิดแล้วก็มีดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้อัตราพิเศษจากอัตราดอกเบี้ยของลูกค้าทั่วไปด้วยธนาคารก็ตั้งเป้าผู้ประกอบการขนาดเล็กนะครับสนใจสมัครใช้บริการแพลตฟอร์มนี้ไม่ต่ำกว่า 10,000 บริษัทนะครับหรือไม่น้อยกว่า 35% จากฐานลูกค้าทั้งหมด ผู้ประกอบการที่สนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนี่ยก็ไปติดต่อขอรับบริการได้ที่สาขาของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับหรือโทรไปที่ call center นะครับ02 722 2222 นะครับยิ่งถ้าหากพนักงานไม่เกิน 20 คนนี่มีโปรแกรม HR ให้ใช้ฟรีเลยนะฮะ
ถือเป็นโอกาสดีๆสำหรับผู้ประกอบการนะคะ มีระบบหลังบ้านให้นะคะ ดูแลด้าน HR แล้วก็สามารถที่จะขอสินเชื่อในอัตราพิเศษได้ด้วยเช่นเดียวกันแหละค่ะ